สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบแนวทางนะคะ มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ สูตรของหลานนะคะ สูตรของหลานเนาะ แนวทางนะคะ มีของหลาน มีของแอดนะคะ ทุกคนชอบของหลานไปของหลาน ชอบของแอดไปของแอดนะคะ แล้วก็ทางช่องนะคะ ก็จะมีไลฟ์สดด้วยนะคะ มีแนวทางหวยไทย หวยลาวพัฒนา หวยฮานอย หวยหุ้นนะคะ หวยหุ้นจะเป็นแนวทาง เป็นแนวทางเล่นทั้งวันนะคะ ที่ว่าเป็นกระดานสีเหลืองๆ ลองไปดูเด้อจะเป็นตัวเด่นเป็นดาวโจรมีสีลาวเช้านะคะ แต่อาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ กลับมาที่แนวทางหวยฮานอยนะคะ หวยฮานอยสูตรของหลานนะคะ แอดจะลงนะคะ ตอนเที่ยงตอนตอนตอนเที่ยงตอนบ่ายนะคะ ประมาณนี้เด้อค่ะ ใครว่างๆ จากการจากงานก็แวะเข้ามารับชมรับฟังนะคะ อาชีพหลักของเรานะคะ <laughs> การทำงานคืออาชีพเสริมนะคะ อาชีพหลักของเราค่ะทุกคน รายได้หลักของเรานะคะ <laughs> เผื่อจะได้ค่าปลาทูกันนะคะ ทุกคนสูตรร้านร้านก็ทำให้ดูนะคะ ช่วงนี้แอดใช้ปากกาสีธรรมดาเขียนหมึกจางไม่น้อนะคะ แอดขี้เกียจเขียนหมึกหมึกซึมนะคะ เขียนหมึกซึมแล้วหมึกมันซึมนะคะ แอดก็เลยโอ้ย เอ้ยเขียนธรรมดานี่แหละเนาะเห็นอยู่เนาะเห็นอยู่เนาะโอ้แอดก็ตาละลายค่ะ ตาลายเนาะแนวทางของร้านจะลงประมาณเที่ยงบ่ายโมงนะคะ ใครที่ชอบแนวทางฮานอยนะคะ ก็เข้ามารับชมรับฟังได้เลยเด้อของร้านนะคะ ช่วงนี้เจ้าแม่ก็ปังปุริเย่เหลือเกินนะคะ ก็ขอให้ปังแบบนี้ทุกวันนะคะ เอฟ ซี จะได้ โอ้ยอัดคลิปไปน้ำง่วงไปน้ำง่วงเลยเฮ้ยขนาดขนาดตื่นเต้นนะเนี่ยขนาดตื่นเต้นนะคะแอดจะลงให้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนลงให้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก็เจ้าแม่ก็จะกลับแล้วคือลงให้มันเป็นบรรทัดฐานเลยนะคะ บรรทัดฐานเลยเพราะว่าถ้านางกลับมอแล้วเดี๋ยวทุกคนจะจะแบบว่าโอ้จะมาตอนไหนเนาะจะไม่รู้เวลานะคะ ก็คงจะไม่เกินนี้ละค่ะเพราะมันช้าสุดแล้วนะคะ เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะออกแล้วเนาะก็คือให้นี่สุดแล้วนะคะ ก็ฝากกดกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะ จะได้แบ่งปันแนวทางกันไปเนาะเอาแนวทางปังๆหมานๆเฮงๆนะคะเผื่อเพื่อนๆเขาชอบแนวทางฮานอยเหมือนเราเนาะทุกคนเนาะกดถือใจกดแชร์หลายๆให้เพื่อนได้เห็นเนาะให้ได้มีโชคมีวาสนารวมกันพอได้ค่าปลาทูเด้พอได้ค่าปลาทูแต่ละมื้อแต่ละเว้นเนาะมื้อละห้าบาทสิบบาทนะคะ ทุกคนแล้วแต่คนชอบนะคะ ใครไปถูกใครจับสังเกตเอาก็คงจะได้นะคะ ทุกคนแอดก็ดีใจด้วยนะคะหากินน้ำสูตรร้านนี่ละเนาะมักสูตรแอดก็ไปสูตรแอดมักสูตรร้านก็ไปสูตรร้านนะคะ บางครั้งนะคะ อาจจะพูดเยอะพูดมากหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวเลขแอดก็เขียนไว้แล้วค่ะทุกคน ตัวเลขมันมันอัดคลิปไม่ได้ถึงหนึ่งนาทีหรอกนะคะ ก็หาเรื่องพูดไปแล้วให้มันครบแปดนาทีสิบนาทีแล้วแต่แล้วแต่หันละค่ะ เอาเขากำหนดมาเลยเขาก็เฮ็ดตามกงตามกฎเพื่อได้อัน เพื่อได้ค่า YouTube เป็นแสนเป็นล้านคือเขา <laughs> เว้าเป็นตะรวยค่ะ <laughs> เว้าเป็นตารวยค่ะว่าซั่น อ้าว บ่ได้เด้เฮาทำทั้งทีเนาะ เอาให้ได้เดือนละล้านคือเขานี่ว่าซั่นติ <laughs> ซื้อหวยเอายังได้หลายกว่าว่าติเอานี่ล่ะค่ะ มันจากน้ำพักน้ำแรงเราเด้ มันก็เป็นความภูมิใจเล็กๆน้อยๆว่าติ เอาลองดูนะคะ ทุกคนลองดูเด้อนี่แอดก็เอาแนวทางมันมาเฮงๆปังๆมาแบ่งปันนะคะเอ่ออัดคลิปไปด้วยก็จะหลับไปด้วยนะคะ เอามาดูนะคะแปดเข้าอะไรบ้างแปดเข้าพิเศษนะคะ เข้าปกติเข้า วี ไอ พี เข้าพัฒนานะคะสองห้าแปดเนาะสองห้าแปดถือว่าเดินดีเลยนะคะสองห้าแปดตัวเจาะเข้าอะไรบ้างนะคะ เข้าสี่สองสองสี่ตัวเน้นเลยนะคะสี่สองสองสี่นี่โอ้สี่สองหมดเลยนะสี่สองนี่เข้านอยกิจเข้านอยสามัคคีนะคะ ตัวเน้นนะคะห้าแปดเต็มเต็มอีกแล้วนะคะ ทุกคนหวยเอ่อฮานอยปกติอุ้ยฮานอยปกติช่วงนี้เต็มเต็มมากอุ้ยปังเถอะเฮ้ยโอ้ดีใจนำดีใจนำได้กันไหมเนาะได้กันไหมโอ้ศูนย์แปดแปดเนาะศูนย์แปดแปดนะคะเออห้าหนึ่งนะคะห้าหนึ่งกับตรงๆนะคะนี่ห้าหนึ่งนะคะโอ้ยมีทุกตัวนะคะแปดหนึ่งหนึ่งโอ้ดูแปดหนึ่งสี่นางก็มีกับแอดด้วยค่ะไม่สงสัยเลขผีบอกแอดมันสิออกอยู่ได้นี่ เนาะนี่แปดหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดแปดนะคะ ทุกคน โอ้ยเนาะทุกคนเนาะ โอ้ดีใจกับทุกท่านที่หมานเฮงปังด้วยนะคะ <laughs> ดีใจกับทุกท่านที่ปังด้วยนะคะ ทุกคนอู้สุดยอดเลยเนาะเอาวันนี้ปังอีกมานอีกนะคะ ปังอีกมานอีกเนาะหมานเฮงปังอีกนะคะอุ้ยเจ้าแม่เข้าเต็มเต็มเลยนะคะ ทุกคนคือเขาโหดแต่ว่าอุ้ยช่วงนี้นางเข้าเน้นๆทั้งนั้นเลยนะคะ ปกตินี่เขาจักมือแล้วเฮ้ยเขาปกตินี่ นี่นะคะ ถ้าเจาะได้นี่สามหน่วยเลยเนาะได้แปดห้าได้ห้าหนึ่งนะคะแปดห้าห้าหนึ่งนะคะแปดห้าห้าหนึ่งสี่สองโอ้ตัวเน้นหมดเลยเฮ้ยตัวเน้นหมดเลยอ้าวพรุ่งนี้ขอให้ปังอีกนะคะ ปังปุริเย่อีกนะคะอ่ะเห็นเลขแล้วทุกคนจะเอา เอาเขาให้มาแบบนี้คอยก็ให้แบบ แต่ว่ามีตัวเน้นเพิ่มนะคะ มีตัวเน้นเพิ่มนะคะ พอเห็นสูตรแล้วทุกคนจะเอ้าว่าสันติ อันนี้นะคะ สูตรของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ตามนี้เลยนะคะเขาให้มาตามนี้เด้อวันพฤหัสที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ลองพิจารณากันดูค่ะ เขากับเขา มานกับมานว่าที่เอาลองดูเด้อทุกคนเขาก็ให้มาแนวนี้เนาะ เออแปดค่ะให้แปดเม็ดเดียวนะคะ ให้แปดเม็ดเดียวทุกคนสองห้าแปดยังอยู่ที่เดิมนะคะ ยังอยู่ที่สองห้าแปดเหมือนเดิมนะคะ ตัวเจาะตัวเน้นนะคะ ให้ไปที่ห้าแปดแปดสอง ห้าสองนะคะแปดเจ็ดนะคะ ทุกคน ตัวเน้นอยู่ที่ห้าแปดแล้วก็แปดสองนะคะ เน้นดอกจันนี่คือเน้นเน้นนะคะ เน้นเน้นเพิ่มนะคะ เออสองห้าแปดนะคะสามตัวสองห้าแปดแปดสองสี่สองห้าเจ็ดแล้วก็แปดเจ็ดศูนย์นะคะ ตัวเน้นอยู่ที่สองห้าแปดแล้วก็แปดสองสี่มีตัวเน้นเพิ่มนะคะ ตัวเดิมค่ะสูตรตัวเดิมแต่มีตัวเน้นเพิ่มนะคะ วินนะคะเอ่อ ห้า ห้าสองนะคะห้าสอง ห้าสองแปดนะคะศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งนะคะห้าสองแปดศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งนะคะทุกคนห้าสองแปดศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งเนาะเออวินนี่แอดทำให้เองนะคะวินแอดทำให้เองเนาะตัวรองนะคะวินแอดเอาพวกนี้ของนางละค่ะเอาเอาทั้งหมดทั้งมวลนี่ของนางมาทำวินให้นะคะนางไม่ได้จับวินให้นะคะนางจับให้แค่สามตัวนี่นะคะ เออวินนี่แอดทำนะคะเผื่อทุกคนจะพลาดโอกาสบางทีมันสุยเห็นไหมศูนย์แปดแปดอย่างเงี้ยค่ะศูนย์แปดแปดที่มันออกเอ่อวันที่ยี่สิบอะค่ะมันก็จะอย่างเงี้ยเดี๋ยวทุกคนจะพลาดวินเนาะแอดก็เผื่อชอบเผื่อซ้ายวินชอบนะคะ เอามาดูตัวรองตัวรองก็เหมือนเดิมนะคะสองหนึ่งอ่าสองสี่สองเจ็ดห้าหนึ่งนะคะ ส่วนเห็นนะคะ เฮ้ยสองหนึ่งสองสี่ห้าหนึ่งนี่เน้นเพิ่มนะคะเน้นๆนะคะ เออสองหนึ่งห้าสองสี่เจ็ดนะคะหนึ่งห้าเจ็ดนี่เด้อตัวเน้นเพิ่มเน้นของเน้นเน้นเน้นอันเดียวก็คือวงกลมเฉยๆนะคะนี่คือตัวเน้นของนางนะคะแต่ถ้าดอกจันเพิ่มนี่คือเน้นของเน้นของเน้นของเน้นเลยสันติไม่รู้จะมาไม่มาละเขาเน้นของเน้นของเน้นของเน้นให้เขาก็จัดโลดแล้วเขาเป็นผู้จัดเนาะ อาแถมนะคะตัวแถมเนาะตัวแถม ห้าสี่เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมห้าสี่ห้าสี่แปดห้าเจ็ดห้าเจ็ดแปดนะคะแปดหนึ่งแปดหนึ่งห้าแล้วก็แปดสี่อ่าหนึ่งสี่แปดนะคะตัวเน้นนะคะตัวเน้นตัวแถมค่ะ ตัวเน้นตัวแถมนะคะทุกคนเอาไปจัดค่ะ เอาไปจัดค่ะทุกคน เอาแคปเอาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะแต่สามตัวตรงสวัสดีค่ะ